สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube วันนี้ มาตัดหญ้าในสวนนะครับ ก็เลยร้อนมาอาบน้ำ ไอ้น้ำตาล เย็นสบายครับนี่คลองน้ำตาล คลองน้ำตาลสบายสบาย สบายสบายสไตล์สวิต วันนี้มาตัดหญ้า ที่สวน ทุเรียน สวนปาล์มนะครับเพราะว่าทุเรียนใกล้จะหล่นแล้วชุดที่สอง ใต้โคนทุเรียนรกก็เลยเอาเครื่องมาตัด เย็นสบายครับท่านผู้ชม สบายมากเลย หิน <laughs> ถูขี้ใคร โอ้สุดยอด นี่ใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่ ท่านผู้ชม วันนี้ ฝนไม่ตกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าท้องฟ้าก็ถือว่า มืดครึ้มเป็นบางช่วง บางช่วงก็แดดออกจัดเลยท่านผู้ชม วังนี้ลึกเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม มาอาบน้ำด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่กดติดตามนะครับ โอ้โห ลึกมาก จะจับมาจมน้ำสักหน่อยไม่ให้จับไอ้สองตัวนี้ แก้วน้ำตาล โอ้น้ำลึกดีจริงๆครับตรงนี้ โอ้สบาย ตอนนี้ก็พบกันตอนบ่ายๆเลยนะครับ ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆท่านผู้ชม สมัยก่อนคลองไม่ใช่กว้างอย่างนี้นะครับ คลองเล็ก ประมาณสัก5 เมตรนะครับแต่น้ำลึก ปลาก็เยอะนะครับปลาเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ น้ำมันน้อยคลองกว้างนะครับคลองกว้าง แล้วก็ปลาไม่ค่อยมีเลยครับสมัยนี้แต่ว่าเมื่อ40 ปีที่แล้วปลาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม ปลาตัวใหญ่ๆขนาดนี้ปลาเกล็ดปลา ขาว ปลาซิวยัง ทุกชนิดเลยครับท่านผู้ชม บาย แล้วน้ำตาล อาบน้ำสักหน่อย ไปไหนกันแล้ว เดิมคลองมาทางนู้นนะท่านผู้ชม แต่ว่าสมัยนี้มาทางนี้ สมัยเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ย คลองนี่ลึกมากเลยแล้วก็มีเป็นวังแบบนี้ ต้นไม้ก็เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสวนหมดแล้วครับท่านผู้ชม สมัยนู้นมีต้นไม้ใหญ่ๆ 2-3 คนโอบนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นสวนปาล์มเป็นสวนยางหมดแล้ว น้ำ คลองน้ำตายนี่ก็ เวลาน้ำมาเยอะๆก็ เปลี่ยน ไหลทางนู้นบ้างไหลทางนี้บ้างก็ สภาพคลองก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ สมัยก่อนนี่มี ต้นไม้ข้างๆลำห้วยลำคลองนี่เยอะนะครับ น้ำก็ไม่ น้ำเยอะๆเวลาน้ำไหลหลากก็ไม่แห้งแบบนี้ แห้งจนคลองไม่รู้ไปทางไหนดีนะครับสองสายสามสายก็เลยตกอยู่สภาพนี้ครับ ก็ไม่เหมือนดังเดิมนะครับไม่เหมือนเดิม นี่คือสภาพธรรมชาติที่ เปลี่ยนไปนะครับ อย่าว่าแต่ธรรมชาติเลยครับ ปุถุชนก็เปลี่ยนไปบางครั้งก็เปลี่ยนใจง่ายนะครับ <laughs> คนยังเปลี่ยนใจนะครับธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนใจเปลี่ยนแปลไปตามธรรมชาติ ที่ก่อนนี้มีคลองอันเดียวเลยสายเดียวเลยลึก แล้วก็ตรงนี้โค้งก็เป็นวังเป็นวังตรงนู้นวัง ลึก ลึกมาก บางวังนี่ช้างลงนี่จมหลังช้างนะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เราต้องหาแบบลักษณะนี้ เวลาหน้าแล้งนะครับเวลาหน้าแล้งก็จะเหลือนิดเดียวแล้วเหลือแต่ตะไคร่น้ำเต็ม ตามที่ลุงสวิทย์ได้ทำคลิปที่ผ่านไปหน้าแล้งเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยแล้งอยู่น้ำก็น้อย อันนี้ถือว่าเดือน สิงหาแล้วครับเนี่ยสิงหาก็น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่น้ำใหญ่ยังไม่มานะครับยังไม่มา ฝนยังตกไม่เต็มที่ครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดิน ไปดูข้างบนอีกนิดนึงครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อ เกียดอาบน้ำ ร้อนแฮกๆแต่ว่าไม่ค่อยไม่ให้จับ ฉลาด อาบแช่น้ำซะเลยนี่ อาบ สบายไหม มาลงมาอีก สบาย นู่น หันหน้าไปทางท่านผู้ชมนู่น สบายและสบายสบาย ไอ้ตัวนี้ชื่อช็อกโก้นะครับ แต่ว่าผมเรียกไอ้น้ำตาลเรียกตามภาษาโบราณนะท่านผู้ชม <laughs> คนโบราณนี่เกิดมาแล้วนี่เวลาตั้งชื่อนี่ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปวัด ตั้งตามลักษณะท่านผู้ชม ถ้าเป็นคนออกมาผิวแดงก็ชื่อไอ้แดงนายแดง <laughs> ถ้าดีออกมาดำก็ชื่อนางดำนางเขียวอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ ชื่อง่ายๆ เรียกง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปหาวัดต้องไปหาหลวงพ่อต้องไปหาลูกหายามตั้งชื่อ ตัวอักษรอะไรมันเป็นตัวที่เลิกดีตัวอะไรที่เป็น ไม่ดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มากมายก่ายกองนะครับ สมัยก่อนไม่ต้อง สบายสบายไหมเย็นสบายเลย อยู่ที่บ้านล่ามโซ่ทั้งคืน ไว้เฝ้าบ้านท่านผู้ชมเฝ้าบ้านได้เวลากลางคืนใครจะมาอย่างเงี้ยมันก็เห่าถึงไม่กัดก็เห่าเราก็รู้ว่าเอ๊ะมีคนมาแล้ว ไอ้เจ้าดำไม่ให้จับฉลาด เมื่อกี้ไปหลอกจับต้องเป็น100 เมตร ไปเอาถุงพลาสติกบอกว่าเอามากินขนมขนมถึงจะจับได้ มันจะมากินขนม ต้องรอ ได้ไหม ได้นะ ครับขอบคุณนะครับที่กดติดตาม เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวลุง สะวิสห์จะไปตัดหญ้าสักพักแล้วก็กลับบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย